แล้วก็กลายเป็นกูทั้งที่กูไม่เคยทำอะไรเลยค่ะ
อะไร
ถ้ากูตัดไอ้ช็อต
กูเอา strong flashlight มาหนึ่งนะใครใครไม่เอามา
เอ้ยเอ้ยกู
เฮ้ยกูใส่มาอย่าหยิบนะ
กูว่าใส่มามึงรู้ว่าใครไม่ใส่อ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่
ไหนวะ
มึงกู
เอามาเอาของกูมา
กูใส่มา
ขโมยกูอีกแล้ว
กูเอา strong flashlight มา
กูก็ใส่มา
กูใส่มามึงอย่ามาเถียงกูมึงนั่นแหละไม่ได้ใส่
ต้องมึงมึงสองคนใครสักคนที่ไม่ได้ใส่มา
กู
กูใส่มาตั้งแต่ก่อนมึงเข้ามาแล้ว
เอา เอา
มึงกู
ก่อนอ่ะมีใส่แล้ว
ของกูมา
กู stream กูมีไอ้นี่
เอา เอาของกูมา
ถ่าย
เร็วๆ
ถ่ายน้ำเน่าต่ำกว่าสิบ
ไม่มึงกู กูเอามาแล้ว
กูจะไปย้อนดู
กู
stream มึงนะไอ้สัส
เออกู กูมีหลักฐานชัดเจนเออ
ถ้าเป็นมึงมึงเอามาร้อยหนึ่งนะ ถ้าเป็นมึงเอามาร้อยหนึ่งนะมึงพูดเลยนะ
มึงจะมาเอาเงินกับเพื่อนกับฝูงอย่างนี้ไม่ได้วะเตย
ได้ไอ้สัสถ้ามึงมั่นใจว่ามึงถูกมึงก็ไม่กลัว
มึงแค้นอ่ะมึงแค้นอ่ะ
กู
มึงรอเลยมึงรอเลยรอบละ
เออกูไม่ได้เอามาเองอะไอสัตว์
<laughs> เอามาเอาของกูมาเดี๋ยวนี้
กูไม่ให
เอาของกูมาเดี๋ยว้นี้โอ้โหหน้าด้านนี้
ไม่ มือใครไวใครได้กูเคยบอกแล้วใช่ปะ
ไอ้ขวย
เอ้ย
ถ่ายรูปผีน้ำเน่าสิบองศา ไป
ไปเร็ว
ขึ้นชั้นบนเลยอยู่ชั้นล่างแล้ว
ยังมีหน้ามาพูดคำว่าไปเร็วกับกู
อืม ใครไวใครได้เข้าใจว่าเตย
อ้าวมึงเปิดประตูหรือยังเนี่ย เนี่ยกูมองอะไรไม่เห็นเลยแม่
เฮ้ยมึงไม่ต้องแล้วกูเจอ วี จี
กระดานเหรอ
อืม
มึง
ฮะ
พวกมึงอยู่ไหนกัน
กูอยู่ชั้นบนจ้า
มึงกดใช้ยังไงวะ วี จี อ่ะ
พี่ต่ออยู่ไหนอะ
กู
อยู่ห้องครัวข้างล่าง
กูไปหาไอ้ต่อเลยเดี๋ยวกูหาข้างบนให้
มึง วี จี ใช้ยังไงอ่ะ
กด กดอะไรไม่รู้ หยิบเดหยิบมาเด
หยิบไปแล้ววางไว้บนโต๊ะเนี่ย นี่ไงได้แล้ว
นัวอยู่ไหนอ่ะจะเข้าไปหา
กูอยู่ชั้นบนกูอยู่ชั้นบน
Where's the room
ไอเฮียแม่งคุยกับผีไปละล่าสุด
ผียังไม่ล่านี่
มีมันพูดผิด
โปล่ะ
ไอ้เฮียถามจริงแล้วให้กูหูกูเดินเด๋อขึ้นมาข้างบนไอ้เฮียอย่าเพิ่งคุยไม่ไอ้ต่ออย่าทำ
อ่ะ
Are you here
เรา ไอ้ต่อ
หก สี่
กูกลัว
หกสี่คืออะไร
รู้จักแต่หกเก้าบอกดิ ไปดิไปไปหาไอ้ตอนไป
มึงรำไปดิ
มันจะถามจะถามว่ามันอยู่ห้องไหนคืออะไรวะ อยู่
Where are you
Where are you
ห้องครัวอยู่ไหนวะ
T O โท
Toilet
ทอยเล็ต ใช่ไหม
T O
ทีโออะไร
T O L T O I L
Toilet
ทอยเล็ตนั่นแหละ
E toilet
ทอยเล็ตไหนอะ
toilet
upstairs
มึงถามมันเลย second floor
up or down
ฮะ อะไรนะให้กูถามว่าอะไร
บนหรือล่าง
ชั้นหนึ่งหรือชั้นสอง
Up or down ไม่ ตอบ
Up and down
ครับมันใช้ได้แค่สองครั้งปะ
Are your name อ่ะหมดแล้ว
มึงถามมันว่าอะไรนะ
Are you name
Are your name กูถามอะไรเขา
มึงเมาไอ้เหี้ย
ไม่ต้องแล้วมึงอยู่ข้างๆกูเนี่ยไอ้เหี้ยห้องน้ำเนี่ย
มันหลอกเหรอ
ไม่ห้องน้ำตรงที่กูวางกระดานคุยกับมันเนี่ยข้างกูเนี่ยกูว่าทำไมประตูเปิด
ข้างบนก็มีห้องน้ำตั้งหลายห้องนะอ๋อมันเปิดเองใช่ป่ะ
ตรงนี้เก้าเองใช่ประตูมันเปิดแปดเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค เตยมาเตยมาเตยมาอ๋อ
ห้องเนี้ยกูก็ว่าทำไมประตูมันเปิด
เฮ้ยใช่มึงตรงเนี้ยเลย
ไหน
กูเอากระดานไปเก็บก่อนห้องเนี้ยไอ้เหี้ยหลอกกูคุยอยู่ข้างๆกูหน้าหี
มันก็ไม่ได้หลอกมันก็บอกว่ามันอยู่ห้องน้ำมึงแค่ไม่รู้ว่า
I'm here
ใช่พอกระดานมันหมดเวลาแล้วประตูมันเปิดเลยไง
ตรงนั้นเป็นห้องน้ำ
เอ้ยแม่งเปิดประตูเอาเรื่องเลยวะ
ไอ้สัสแล้วเอาโปรมาไม่บอกเพื่อน
มึงกูหลงทาง
เออเอาโปรมาไม่บอกเพื่อนอีกแล้วกูก็สลอนไปอีกแล้วเดินหน้าสลอนขึ้นไปชั้นสองแบบชิวๆเลย
แล้วกูเดินมาแบบไม่เปิดไฟหรอ
เฮ้ยนี่ไงกระดาน
ถาดข้าว
กระดานกระดานเดินกลับมาไหมเนี่ย
ไปดิมึงเอามากับกูเร็ว
เหลือ quest อะไรมั้งเนี่ยน้ำเน่าเออพอดีเลยเปิดน้ำทิ้ง
ๆมึงกูว่าเลิกเหอะไอ้
สรุป
strong flashlight ต่างคนต่างเอามาเราให้คนใดคนหนึ่งเอามาสามอันเลยไม่ได้เหรอวะ
ถ่ายรูปดิ มึงเป็นคนบอกเองว่าใครเอามา
คือ คนอื่นอ่ะ คือคนอื่นเขาไม่มีปัญหาไงมีมึงคนเดียวที่มี
แล้ว
กูลืมอ่ะปกติกูไม่ได้เอามาเว้ย
ปัญหา งงไหมงง
strong flashlight อะปกติจะมีคนอื่นเอามาให้กูอันนึงใครสักคนน่ะที่เอามาสองอันน่ะ
ไอเวน งั้นเดี๋ยวกูเอามาให้สองอันมึงก็บอกกูสิที่หลังอ่ะมึงมาแย่งกูในเกมอ่ะ
ไปหาครับ
ไม่ได้
ไปส่องหา fingerprint กัน
มือใครไวใครได้เว้ยมึงถ้ามันหลอกอะไปไหน
เขียนละมี fingerprint ไหม
มีไหมล่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวไปเอากล้องอีกตัวหนึ่งก่อน
มีโอมึงจะไปไหนเนี่ยกล้องอยู่ที่กูเนี่ยอ๋อ
กล้องวิดีโอ เอากล้องวิดีโออื้อ
เขียนแล้วนะ
อ่ะ
เครื่องหมายซาตาน
ถ่ายยังถ่ายแล้วสินะได้ยิน
ขอดูไอ้นี่ก่อนนะ
หูดีจัง
ปะ
อะไรนะเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรนะ
วิชอ
fingerprint
กด
กรบ
ไม่ใช่
เฮ้ย มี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 กรบ
Ghost Writing
โอเคงั้นไม่ต้อง ตั้งกล้องละทิ้งไว้เนี่ยแหละ
Ghost Writing ชื่ออะไรวะ
อ้าว
ลืม
ผีชื่ออะไรผีชื่ออะไร
ดูให้
ผีชื่ออะไร
มาเรียวิลเลียม
พี่ เอ้ยอ้าวทำไมจำได้ละอีเวน
เฮ้ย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 
มาเดียเนี่ย
เขาเขา
เฮ้ยเหี้ยอะไร
เอาถ่ายไม่ถ่ายจะติดเหรอวะ
ข้างหลังกูเหรอ
ใช่มันกระพริบกระพริบอ่ะแต่ชุดนอนผู้หญิงสาวต้องให้กูบอกไหมว่ามันอยู่ตรงไหนนี่มันกระพริบอยู่ตรงนี้นี่
Okay.
ประตูนั้นออกได้นะ
เนี่ยมันกระพริบอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาเรีย
เขาบอกว่าเขา อัพ
Where are you?
เขาอัพให้ให้ผีจำจุดสุดท้ายที่ที่เห็นเราเหรอ
เออแล้วมันก็จะตามเฮ้ยนี่ไงตามไปต่อแล้วมึง
หรือไงนะ เฮ้ย เฮ้ยมันออกจากห้องน้ำแล้ว
เฮ้ยมึงดูดิมันไล่ต่อปะมันตามติดตูดปะ
แล้วทำไมมันมันอยู่ มันไม่เห็นกล้อง
เฮ้ยผีเดินไวมาก
เฮ้ย ไหนอะไหน
ตายแล้วมึง
มึงอะนะ
เอ้า
ใช่ไวไวเกินไวเกินเลยไวเลย
ไอสัตว์อีต่อตาย
มึงได้ รออะไรอะปิดประตูรถเลยปะ
ไปดีครับกลับดีครับเราอะไรครับ
ผีชื่ออะไร
ผีชื่อมาเรียวิลเลียม
มาเรียไง
ก็มึงเรียกมันอยู่เมื่อกี้
เออ
เฮ้ยน้ำเน่าแล้ว
ไปถ่ายรูปดิเตย
จริงเหรอ
เออมึง stream อะ
กูไม่ได้สติมึงแหละ
<laughs>
เอาเลย
มากับกูหน่อยนะเร็วๆไม่กลัว
กูกลัว กูคนเดียวไป
ไม่เอาไปคนเดียวมันน่ากลัว
กูตายไม่ของหายหมดเลยนะ
ไม่หายเป็นเบต้าไอสัตว์วะ
ของเยอะ อ๋อเออว่ะ ลืม
Okay.
ห้องอยู่แค่นี้เอง
เดี๋ยว เดี๋ยวกูจะ
กูวิ่งไปห้องน้ำข้างบนยังไปถ่ายศพของกูกูดิ
เดี๋ยวกูจะถอดหูฟังนะ
โอ้โห ไอเชี่ย
มึงได้ยินเสียงอีเมลฟัง
เปิดประตูก็
อี เอ็ม เอฟห้า
ได้ยินดิ
อี เอ็มเอฟ ห้า อี เอ็ม เอฟ ห้า
เออได้ อี เอฟ เอฟ แล้วไม่เอาแล้วน้ำน่องน้ำเน่าอ่ะ
ไปออกเลยครับรอไอ้เหี้ยแล้วครับ
เออ